เออมีเยลลี่ลูกตากี่อันเนี้ย ทำไมเยอะมากเลย ส่วนฉันได้แค่ลูกตาอันเดียวเอง แล้วมันไม่ตลกสักนิด มันไม่ตลกเลยนะ เอานี่ไป ถึงมันจะมีแค่อันเดียวแต่ก็อร่อยสุดๆ ฉันว่ามีล่าอารมณ์ไม่ดีละ ฉันว่าการแกล้งของฉันทำให้เธออารมณ์ดีขึ้น หวังว่ามันดูไม่โหดร้ายเกินไปนะสำหรับเธอ แต่ฉันว่ามันตลกเป็นบ้าเลย เมล่า ดูสิว่าฉันทำอะไรลงไป มันเจ็บมาก ตาของฉัน มันหลุดออกมาแล้ว อะไรกัน โอ้ยตาย มันสยองสุดๆ เอามันออกไปจากฉัน พวกเธอทำอะไรกันอ๋อฉันหายใจไม่ออก เมล่า เธอเพิ่งทำให้จูลี่ติดคอ เธอหายใจไม่ออกแล้ว โอ้ยยัง นี่มันอร่อยจังเลยอ๋อแต่ลูกตามาจากไหนกัน น่าขยะแขยงสุดๆเลย หลังจากการแกล้งบ้าๆการกินลูกเยลลี่อร่อยๆน่าจะเป็นสิ่งที่ฉันต้องการ
Okay.
เห็นด้วย ฉันก็อยากกินขนมของฉันแล้ว ดูสิว่าลูกตาของฉันใหญ่แค่ไหน อเล็กซ์ นายรออะไรอยู่ล่ะ เดี๋ยวจะให้ฉันกินของนายแทน ไม่ละ ฉันจัดการของฉันได้ ทำไมไม่แบ่งให้ฉันบ้างล่ะ งั้นแบ่งให้ฉันด้วยนะ เราเป็นเพื่อนกัน สาวๆไม่ต้องพยายามหรอก ฉันจะไม่ให้ใครอะไรทั้งนั้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันเห็นทุกอย่างรอบตัวเลย อาอเล็กซ์หลายตา ทำไมทุกคนถึงได้ขนมเยอะจัง แต่ฉันได้ช็อกโกแลตทวิกส์แค่อันเดียวเอง หวังว่าอย่างน้อยมันต้องอร่อยมากๆ เออ ฉันไม่ใช่ถังขยะนะ เลิกทิ้งใส่ฉันได้แล้ว เธอคร่ำครวญอะไรนักหนา เธอทำตัวเป็นเด็กผู้หญิงตัวน้อยๆไม่ได้ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว ที่จะแบ่งช็อกโกแลตเป็นหลายๆชิ้น เลื่อยไฟฟ้าจะช่วยฉันได้ หวังว่าอเล็กซ์จะไม่ร้องไห้อีกนะ เอานี่ไปทวิกซ์อย่าตัดพวกเราได้เลื่อยไฟฟ้านะ พวกเธอไม่จำเป็นเลื่อยไฟฟ้าสำหรับช็อกโกแลตเท่านั้น นี่มันน่ากินมากเลย โอ้ให้ตาย นี่มันคือทวิกซ์ที่อร่อยที่สุดเลย ถึงตาฉันกินช็อกโกแลตแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องเอาห่อออกก่อน ตอนนี้ก็เริ่มกินได้ ดีจัง ดีมากๆเลย แต่ยังขาดอะไรไปบางอย่าง เธอรู้ไหมว่าช็อกโกแลตควรกินคู่กับอะไร นมยังไงล่ะ เออทำไมทุกอย่างถึงมาโดนหน้าฉันตลอดเลย ฉันรู้แล้วมันต้องอร่อยสุดๆ ช็อกโกแลตทวิสกับนม สวรรค์ของคนชอบกินช็อกโกแลตเลย นี่แหละลงตัวสุดๆ นมกับช็อกโกแลต ฉันไม่อยากให้ช็อกโกแลตหมดเลย แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ อเล็กซ์ เธอน่าจะเริ่มกินได้แล้วนะ
Okay.
ฉันเพิ่งนึกอะไรดีๆออก แน่นอน ว่าช็อกโกแลตเฉยๆมันก็อร่อย แต่มันน่าเบื่อเกินไป มาสร้างตึกสูงๆกันเถอะ มันเจ๋งกว่าเยอะเลย นูเทลล่าจะเป็นกาวที่เยี่ยมไปเลย ว้าว อเล็กซ์ เราไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอสร้างตึกได้ แน่นอน ฉันทำได้มากกว่านี้อีก ฉันหวังว่าตึกมันจะทำลายสถิติอะไรสักอย่างนะ ฉันอยากให้ทุกคนได้รู้เกี่ยวกับมัน
Oh!
แต่มันน่ากินมากเลย เรามากินกันดีกว่า เออเออพวกเธอทำอะไรนะตึกกำลังสั่นเธอทำมันล้มแล้ว เออ อเล็กซ์ พวกเราขอโทษนะ แต่ช็อกโกแลตมันอร่อยเกินห้ามใจ ไม่เป็นไร มองกันนกช่วยฉันได้ แต่ก็ช่างตึกมันเถอะ
Oh.
ว้าว มันฝรั่งทอดกรอบมาเป็นภูเขาเลย และทั้งหมดนี้เป็นของฉัน ใช่ เธอได้เยอะมาก แต่ฉันได้แค่อันเล็กกระจิตเดียวเอง ฉันแทบจะมองไม่เห็นมันด้วยซ้ำ แต่ถ้ามีแว่นขยายน่าจะช่วยได้
Nice.
จริงๆมันดูน่ากินมากเลย ฉันว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆ เรามาทดสอบดูกันเถอะ อร่อย แต่มันเล็กแบบเล็กมากๆเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว ในที่สุด ฉันกำลังหิวพอดี ใครเขาปิดกระป๋องกันแบบนี้นะ ไม่มีใครเปิดได้แน่ๆ ถ้าไม่มีตัวช่วยพิเศษแบบนี้ ตอนนี้ก็เปิดได้แล้ว ฉันจะแสดงให้ทุกคนดู และพวกเธอจะได้เรียนรู้วิธีกินมัน งะอร่อย เออเออเออใช่ มันฝรั่งทอดกรอบพวกนี้มันล่อตาล่อใจสุดๆเลย และในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ย้ำย้ำ โอ๊ย หยุดนะ มันเจ็บ โทษที แต่ฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว ขนมพวกนี้มันดีมาก หยุด และหมวกกันน็อกจะช่วยฉันได้ ฉันแทบไม่รู้สึกอะไรเลย และฉันจะสอนบทเรียนให้เธอได้รู้ สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ถล่มตึกมันฝรั่งทอดกรอบด้วยรสนี้ มันอร่อย แต่มันหนักมากเลย ไม่เอาบรอกโคลี เม็ดประหลาดประหลาดนี่คืออะไร และรสชาติมันก็ ชวนอ้วกสุดๆ แต่ฉันว่าฉันรู้แล้วต้องทำยังไงกับมันดี ถ้าฉันปลูกมันและดูแลมัน มันก็จะงอกมาเป็นอะไรอร่อยๆ เธอปลูกแต่พวกเราทรมาน เลิกคำควรนะ แล้วนานแค่ไหนที่ฉันต้องรอให้มันโตนะ โตสักทีสิ โต แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ ถึงเวลาที่เธอต้องจัดการกับบรอกโคลีของเธอแล้ว กลิ่นเหม็นเขียวของมันทำให้ฉันอยากอ้วก เออ เหมือนมีใบหญ้าอยู่ในปากของฉันเลย ในปากของฉัน กลิ่นมันแย่สุดๆ ฉันต้องดื่มอะไรสักหน่อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ฉันแค่ต้องการน้ำให้ต้นไม้ของฉัน โอ้พวกเธอมีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น มันกำลังสั่น หวังว่ามันปลอดภัยนะ ฮะจูลี่ เธอปลูกบรอกโคลีให้ตัวเอง ใช่ มันงอกออกมาแล้วล่ะ ตอนนี้เธอก็ต้องกินมัน เอาให้ตาย ไม่จริง เป็นไงบ้าง อร่อยไหม ไม่ ไม่เลย เหม็นเขียวสุดๆ แล้วก็หยุดหัวเราะได้แล้ว มิล่าตาเธอแล้ว ไม่ ฉันไม่อยากกินบรอกโคลีอันมหึมานี่ บางทีก็แค่เอามันทิ้งไปสิ ดูนั่นสิมิกกี้เมาส์ ไหน พวกเธอนี่ซื่อจริงๆ ตอนนี้เราต้องรีบโยนบรอกโคลีทิ้งไป หยุด เธอคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุดเหรอ ไม่หรอก ฉันจะรับบรอกโคลีทั้งหมดไว้ ฉันกินหมดแล้ว และนี่คือส่วนที่เธอโยนทิ้งไป ฉันนึกว่าเราเป็นเพื่อนกันซะอีก เพื่อนไม่โกงกันหรอก ดังนั้นกินให้อร่อยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า สาวๆน่าสนใจอ่ะ มีอะไรรอเราอยู่นะ ฉันคิดว่าพวกเธอต้องชอบมากๆเพราะเธอจะได้แมลงสาบเป็นรางวัล ดูสิมันน่ารักแค่ไหน โอ้ยน่าเผ็ดพี่แอ๋ แย่จังแต่ยังไงพวกเธอก็ต้องวาด และต้องวาดด้วยนิ้วเล็กๆแบบนี้ มันช่วยให้พวกเธอวาดได้ง่ายขึ้น ถึงจะแปลกนะ แต่พวกเธออาจจะชอบมันก็ได้ และอย่าลืมว่าพวกเธอมีเวลาแค่หนึ่งนาที แน่นอนฉันไม่อยากได้แมลงสาบแต่ฉันแสดงทักษะการวาดรูปทุกคนได้เห็นนะ ฉันคิดว่าฉันทำได้สวยมากแน่ ฉันคิดว่าคงไม่มีใครสู้ฉันได้หรอก ให้ตายเถอะดินสอหักเลย แล้วที่นี่ฉันจะวาดด้วยอะไรล่ะ จริงด้วย ฉันมีเครื่องเหลาดินสอนะ คิดว่ามันน่าจะช่วยได้ สวยจังเลย ทีนี้ก็มาวาดรูปต่อกันเถอะ เกิดอะไรขึ้นกับเครื่องเหลาดินสอเนี่ย เออไม่นะ มันระเบิดเต็มไปด้วยขี้ดินสอแล้ว แต่อย่างน้อยฉันก็เหลาดินสอได้ เอาขี้เลื่อยออกแล้วก็มาเริ่มวาดกันดีกว่า เรียบร้อย นี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันเต็มไปด้วยขี้เลื่อยอะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันช่วยเอาออกเอง ขอบคุณมากนะเธอน่ารักมาก ไม่โกรธแล้วล่ะ แล้วนี่คืออะไร กระดาษมาจากไหนอะจูลี่ หยุดโยนของได้ไหมเนี่ย อะไรของเธอล่ะ ก็เธอรบกวนฉันอยู่ไง
Okay.
อะไรนักหนาเนี่ย เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเอาขยะออกให้หมดเลย แต่เธอว่าสวยมากเลยนะ ฉันจะเอามันไปด้วย นี่แล้วฉันหายไปไหน challenge จบแล้วนะ เธอพูดถูก challenge รอบนี้จบแล้วได้เวลาแสดงผลงานของพวกเธอ วีต้าเธอจะทำได้ดีกว่านี้นะ dislike
Could you please?
มิล่างานของเธออยู่ที่ไหน แบบนี้ไม่ได้นะ เธอไม่ชนะแน่นอน จูลี่จะทำให้ฉันมีความสุข ฉันชอบภาพวาดของเธอมาก เพราะมันมันคือของฉันนะหยุดนะสาวๆแล้วทะเลาะกันได้แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แต่ว่าฉันไม่อยากเข้าใจปัญหาพวกเธอหรอก ปัญหาของตัวเองก็มากพอแล้ว มิล่าเธอจะได้แมลงสาบไป เธอน่าจะพยายามมากกว่านี้ เอ้ยแย่ที่สุดเลยฉันพยายามแล้ว อะไรกันเนี่ยไม่เคยเห็นแมลงสาบแบบขนาดนี้มาก่อน แล้วอะไรอยู่ข้างล่างอะมันดูเปล่งประกายอะอะไรกันเนี่ย มันคือแหวนอะแท้ๆด้วย สุดยอดไปเลย ฉันโชคดีจริงๆ สวยจริงๆด้วย สาวๆ ครั้งนี้มีรางวัลที่พิเศษยิ่งกว่ารอพวกเธออยู่นะ ใครชอบอาหารทะเลบ้าง เพราะหนึ่งในพวกเธอจะได้ปลาหมึกยักษ์และเรื่องแต่น่ารักตัวนี้ไป ล้อกันเล่นหรือไงเนี่ยเอ้ยและครั้งนี้พวกเธอต้องใช้สีแบบนี้ในการวาดรูปบนกระจก หวังว่าคงทำได้ เวลาเริ่มเดินแล้ว
Okay.
ฉันเคยชอบวาดด้วยสีแบบนี้มาก่อนตอนเด็กๆ เพราะงั้นฉันคงชนะแน่นอน ให้ตายมันดูเหมือนรอยเปื้อนเลอะๆเลยต้องลบออก ใช่แล้วเธอทำงานแย่ๆแบบนั้นออกมาได้ยังไงเดี๋ยวฉันจะวาดอะไรเจ๋งๆให้ดูนะ ถึงเรามันจะเป็นปลาหมึกที่น่ากลัวก็ตามแต่เราก็สามารถให้มันน่ารักและก็สวยได้ ฉันคิดว่ามันเจ๋งไปเลย
Awesome!
ฉันเห็นด้วยกับมิล่ามากๆนอกจากนี้ยิ่งเธอวาดปลาหมึกได้ดีเท่าไหร่โอกาสที่จะได้ปลาหมึกจริงก็น้อยลงไปเท่านั้นแหละ
What?
แต่ว่าสีฟ้าของฉันหมดแล้ว
Yeah!
บอกว่ามิล่าคงไม่ว่าฉันจะยืมนะ นี่อะไรกันนะ ไม่ขออนุญาตฉันเลยนั้นเนี่ย มาดูกันว่าเธอจะชอบยิ้มไหมถ้าขวดสีนี้เป็นของเธอตลอดไปนะ มันต้องตลกมากแน่นอน ฮ่าฮ่าขำไปเลย โอ้ไม่นะอะไรกันเนี่ย ฉันเอามันออกไปได้ยังไง ก็ได้เราต้องวาดให้เสร็จก่อน วิต้าเธอว่าอะไรอะ มันดูน่าขนลุกมากกว่าฝันร้ายชัดๆพูดแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะเดี๋ยวฉันสอนบทเรียนให้เธอ
Bingo!
ถ้ากระจกแตกล่ะเธอคงไม่พูดอย่างนั้นอีกแล้ว ไม่นะแล้วทีนี้ฉันจะทำยังไงดี
Bingo!
ฉันไม่อยากกินปลาหมึกอะ แต่ว่าการที่ฉันใช้แกล้งคนอาจช่วยได้ก็ได้นะ เยี่ยมไปเลย สาวๆหมดเวลาแล้วได้เวลาอวดภาพวาดของเธอ
Come on!
จูลี่เก่งมากมันออกมาสุดยอดไปเลย วีต้ารูปของเธอมันแสดงถึงความสยดสยอง เสียใจด้วยนะไม่ถูกใจฉันเลย มิล่าฉันคาดหวังจากเธอมากเหมือนกัน แต่ทำไมงานของเธอถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ฉันผิดหวังจริงๆ ฉันคิดว่ามันจะยุติธรรมดีถ้าผู้เข้าแข่งขันทั้งสองไม่สนใจกติกาได้รับปลาหมึกยักษ์ตัวนี้ไป วิต้าและมิล่าปลาหมึกยักษ์เป็นของเธอ สมควรแล้วเราเข้ากินเลยจะได้ดูแล้วก็หัวเราะไง พวกเธอปฏิเสธไม่ได้หรอกยังไงก็ต้องกินปลาหมึกยักษ์ตัวนั้น นั้นมันหลงโอ้ยมันน่าขยะแขยงฉันไม่คิดมันจะแย่ขนาดนี้ ทีนี้ก็ตาฉันลองแล้วฉันกลัว มันน่าขยะแขยงจริงๆอะ จูลี่หัวเราะอะไร ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาหัวเราะเยาะฉันแบบนั้น วีต้าเธอทำให้จูลี่เห็นว่าใครได้หัวเราะคนสุดท้ายกัน ฉันเห็นด้วยจูลี่เอาไปเลย เฮ้ยพวกเธอทำอะไรเนี่ยน่ารังเกียจจริงๆตอนนี้ฉันมีหนวดแทนผมแล้ว แค่ล้างน้ำเปล่ากินมันคงไม่ออกง่ายๆแน่ ใน challenge รอบที่สามจะเป็นอะไรนะ
Oh.
ครั้งนี้พวกเธอโชคดีมากเรื่องรางวัล ดูสิว่าเจ้าหมาน้อยตัวนี้น่ารักแค่ไหน และอีกครั้งพวกเธอต้องวาดด้วยวิธีที่ไม่ธรรมดา พวกเธอต้องแต่งหน้าตัวเองให้ดูเหมือนเจ้าหมาที่น่ารักที่สุด และมีเวลาแค่หนึ่งนาทีในการลงมือ
Okay.
เริ่มได้ ฉันจะไม่ยอมแพ้ ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเจ้าหมาน้อยตัวนั้นน่ะ ฉันก็อยากเหมือนกัน เพราะงั้นต้องรีบแล้ว
Awesome! What?
เราทุกคนอยากมีเพื่อนที่น่ารักแบบนั้น ครั้งหนึ่งฉันเคยแต่งหน้าเป็นหมา คิดว่าทักษะนี้จะมีประโยชน์กับฉันนะ สาวๆแต่งหน้าเก่งมากเลย ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เฮ้ยเธอทำอะไรลงไปเนี่ย หน้าฉันพังหมดเลย ขอโทษแต่ไม่ใช่ความผิดของฉันนะ รู้อะไรไหม เอานี่ไปเลย จะไม่มารบกวนฉันตอนวาดรูปอีก โอ้ยงั้นเหรอ งั้นเธอก็เอานี่ไป หน้าเธอจะเลอะเหมือนกันด้วยนะ นี่มันขำมากเลย พวกเธอดูแย่มาก พวกเธอดูไม่เหมือนหมาแต่ดูเหมือนผีอะอย่าแตะต้องฉันนะ หมดเวลาแล้ว ได้เวลาตัดสินใจว่าใครจะเป็นเจ้าของหมาตัวนี้ ริต้านี่มันแย่มาก เจ้าหนูอย่าไปมองเธอนะ
What?
มิล่าเธอไม่ได้ดีกว่าเลย
What?
ก็จริงอยู่การแต่งหน้าของเธอไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่มันดูไม่น่ารักเหมือนเจ้าหมาตัวนี้ จูลี่เธอเก่งมาก และเธอเพิ่งได้รับเพื่อนใหม่ตัวนี้ไป โอ้เย่ดูสิ มันสวยแค่ไหน และก็น่ารักมากด้วย
What?
พวกเธอจ้องอะไรกัน ฉันต้องต่อสู้กับผู้แข่งขันของฉันนะ แล้วทำไมมันถึงไม่กินแบบเนี้ย โอ้ไม่นะ เจ้าหมาน้อยน่ารักวางระเบิดที่ไม่น่ารักออกมา เอ้ยน่าขยะแขยง ทีนี้เจ้าหมาน้อยตัวนี้ก็เป็นของเรา ส่วนเนื้อและขยะของมันไปยุติธรรมดีนะ
Hello?
สาวๆในรอบนี้รางวัลสุดหรูรอพวกเธออยู่ ดูสิสร้อยคอเส้นนี้งดงามแค่ไหน และนั่นพวกเธอจะได้รับมันไป
Please.
พวกเธอต้องวาดด้วยขวดนี้ที่มีกาวสีและก็ glitter อยู่ ฉันคิดว่ามันต้องเจ๋งมากๆ เวลาเริ่มเดินไปกันเลย
Okay.
ฉันมั่นใจฉันต้องเป็นเจ้าของสร้อยคอเส้นนั้น สาวๆที่เหลือดูไม่เหมาะกับมันเลย เราจะบีบกาวโง่เนี่ยออกมาได้ยังไงกันนะ โอ้ไม่นะ มันพังหมดแล้ว แล้วฉันจะลบมันได้ยังไง หรือว่าทาสีทับลงไปเลยจะดูดีขึ้น ไม่จริงไม่มีอะไรได้ผลเลย ทำยังไงดี จูลี่ไม่ตลกเลยนะ
Uh-oh.
เธอต้องโดนบ้างเลย ก็ได้ก็ได้อย่าแตะต้องฉันนะ ฉันวาดรูปอยู่นะ ฉันก็รู้เลยว่าสร้อยคอจะวาดยังไงดี
Oh.
แต่คนอื่นได้มันไปไม่ได้หรอก มิล่าอย่าโกรธกันนะ แต่เธอต้องเจอความรุนแรงของการด้วยตัวเอง ทุกอย่างเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ แค่ต้องเพิ่มกาวสีแดงสักสองสามหยด วิเศษไปเลย นี่มาอะไรกันเนี่ยทำไมขนติดอยู่กับมือของฉันนะ
With you.
จูลี่ฝีมือเธอใช่ไหม ฉันเหรอ บ้าวิต้าต่างหาก อย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเธอต้องสัมผัสกับกาวว่ามันดีแค่ไหน แต่ไม่ใช่ที่มือแต่เป็นที่หน้านะ สำหรับเธอ ฉันคิดว่ามันเข้ากับเธอดีนะ ช่วยฉันด้วย เอาฉันออกไป ฉันหายใจไม่ออก เอาไม่นะ คิ้วฉันออกมาแล้วอะ ฉันต้องเอามันกลับไปที่เดิม มิล่าเธอไม่ควรหาเรื่องฉันเลย เพราะงั้นเธอต้องเจอ หยุด หมดเวลาแล้ว แสดงผลงานของพวกเธอออกมา
Come on!
รีต้าเธอไม่ตั้งใจอีกแล้วนะ นี่เป็นงานที่แย่มาก ไม่มีข้อแก้ตัว จูลี่ เธอก็ไม่ได้ดีกว่าเลย สาวๆเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอนี่ เธอรู้วิธีวาดรูปนี่นะ มิล่าดีมากเธอไม่ใช่มีความสุขอยู่เสมอ ฉันคิดว่าคงไม่มีใครสงสัยรางวัลต้องเป็นของมิล่า ยินดีด้วย โอ้สวยจังเลยเห็นฉันเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก จูลี่อยากได้เหรอ ฉันใส่ให้ไหม
Hey! No.
แต่แน่นอนฉันไม่ให้หรอก โอ้อย่าคิดโกหกแค่นั้นไม่มีใครได้มันไปหรอก เธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันเพิ่งรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิงเมื่อกี้เองนะ มันสวยมากจริงๆ สาวๆจะเห็นหน้าบูดๆของตัวเองนะ ที่สร้อยคอก็ซ่อมไม่ได้แล้ว